สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแนะนำวิธีการทำปพ.4-1 นะครับเพื่อใช้ในการบันทึกข้อมูลนักเรียนนะครับบันทึกเวลาเรียนของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6นะครับของโรงเรียนรวมไทยพัฒนา1นะครับ อันดับแรกนะครับเราจะต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับจากเว็บไซต์ของโรงเรียนรวมไทยพัฒนา1นะครับเว็บไซต์ rth1.ac.th นะครับหรือเราจะค้นหาใน Google เป็นชื่อโรงเรียนเลยก็ได้นะครับโรงเรียนรวมไทยพัฒนา1นะครับก็จะเจอเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ rth1.ac.th นะครับผม เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยครับผม นะครับอันนี้คือ หน้า หลักเว็บไซต์ของโรงเรียนรวมไทยพัฒนา1นะครับผมเสร็จแล้วให้เรามาดาวน์โหลดจากตรงนี้ครับเอกสารภายในนะครับคลิกเข้าไปเลย นะครับ ในการดาวน์โหลดเอกสารภายในเราจะต้องใส่รหัสด้วยนะครับผม กรอกรหัสลงไป นะครับพอเข้ามาก็จะเจอนะครับผม เอกสารให้ดาวน์โหลดต่างๆนะครับแต่วันนี้เราจะดาวน์โหลดตัวนี้ครับแบบบันทึกการมาเรียนปพ.4-1 คลิกแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับผม พอดาวน์โหลดได้แล้วนะครับมาโปรแกรมจะอยู่ใน รูปแบบของ Excel นะครับอันนี้คือโปรแกรมบันทึกการมาเรียนและผลการพัฒนาผู้เรียนนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรามากำหนดเวลาเรียนก่อนเลยนะครับผม ในปีการศึกษา 2563 นะครับ เราเริ่มเรียนเดือนที่ 1 ตอนเดือนกรกฎาคมนะครับ 2563 ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงภาคเรียนจนจบปีการศึกษานะครับทางภาคเรียนที่ 2 ด้วย นะครับไล่ลงมานะ หลังจากนั้นเมื่อเรากำหนดเวลาเรียนเสร็จแล้วนะครับ นี่ดังต่อไปนี้นะครับก็มากำหนดข้อมูลทั่วไปนะครับข้อมูลทั่วไปก็คือชั้นอะไรนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นป 2/2 ปีการศึกษาตรงแล้วนะครับ2563นะฮะชื่อนะครับ ให้เรากรอกลงไปได้เลยนะพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ครูที่ปรึกษาคนที่1นะครับ คนที่2ถ้ามีก็ใส่ไปนะครับ ใส่ไปครบแค่นี้ก็ครบแล้วนะครับสำหรับการบันทึกข้อมูลทั่วไปในหน้าโฮมหน้าหลักนะครับ ลำดับต่อไปนะครับให้เรามาบันทึกข้อมูลนักเรียนครับตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยสิ่งที่คุณครูจะต้องบันทึกก็คือเลขประจำตัวนักเรียนครับเลข13หลักเนาะ นะครับชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดอายุกรุ๊ปเลือดนะครับชื่อบิดาชื่อมารดาชื่อผู้ปกครองความสัมพันธ์ กับผู้ปกครองนะครับผมอาชีพอะไรนะครับ หน้าที่3ครับ ที่อยู่เบอร์โทรนะครับนักเรียนที่มีบ้านใกล้เคียง นะครับและอันนี้คือช่องหมายเหตุช่องหมายเหตุนี้นะครับจะใช้ในการบันทึกว่า เผื่อมีนักเรียนย้ายออกนะครับเราก็ เขียนว่าย้ายออก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ บางทีก็จะมี พอภาคเรียนที่2นักเรียนย้ายสถานศึกษาบ้างนะครับเราก็มาหมายเหตุไว้นะครับไม่ต้องลบออกนะครับ แล้วก็มาหมายเหตุไว้นะครับ โอเคนะครับ ลำดับต่อไปครับเมื่อเราบันทึกข้อมูลนักเรียนเสร็จทุกคนแล้วนะครับตามจำนวนที่ นักเรียนที่อยู่ในชั้นเรียนของเรานะครับ เราก็มาบันทึกเวลาเรียนเลยเริ่มจากเดือนที่1ก่อนนะครับนะการบันทึกเวลาเรียนนะครับในแต่ละเดือนนั้นครูนะครับจะต้องมากำหนด ในตรงนี้ด้วยว่า วันไหนที่โรงเรียนทำการสอนแล้ววันไหนที่เป็นวันหยุดนะครับ นะฮะในกรณีที่ทำการเรียนนะครับ เราจะ ติ๊กตรงนี้ครับเครื่องหมายถูกเข้าไปนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกเข้าไป นะครับ นี่เรียนมาถึง เพื่อให้ง่ายนะครับให้ติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งหมดก่อนเลย นี่ครับ ลากยาวมา จนถึงวันศุกร์ เรียบร้อยนะครับ และทีนี้เราก็มาใส่วันหยุดครับโดยปกติ ถ้าในกรณีที่เราไม่มีการชดเชยในวันเสาร์ เราก็ คลิกหยุดแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เรามีการเรียนวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ในการชดเชย เราก็ติ๊กถูกธรรมดาอย่างนี้ไปเลยนะครับนะสมมุติว่านะครับวันเสาร์อาทิตย์เราปิดปกติเราไม่ได้มีการชดเชยสมมุติก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ช่วงนี้นะครับอาจจะมีการชดเชยวันเสาร์บ้างอาทิตย์บ้างแล้วแต่นะครับ เมื่อกำหนดเสร็จแบบนี้แล้ว นะครับเมื่อกำหนดเสร็จแบบนี้แล้วนะครับเราก็เริ่มบันทึกการมาเรียนก่อนแต่ การบันทึกการมาเรียนการติ๊กการเช็คเวลามาเรียนนะครับนักเรียนที่มาเรียนเราไม่ต้องไปทำอะไรเราเว้นช่องว่างไว้นะครับแต่ถ้าในกรณีที่นักเรียนขาดลาหรือป่วยนะครับให้เราเช็คตรงนี้ไปเลยนะครับเท่านั้น นะในกรณีที่นักเรียนมาเราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ลาอย่างนี้เป็นต้น นะครับ และอีกข้อนึงนะครับ ตรงวันหยุดที่เรากำหนดไว้เราต้องมากำหนดหยุดให้นักเรียนในนักเรียนรายบุคคลแบบนี้ด้วยครับ เพื่อที่จะให้โปรแกรมนี้ คำนวณให้เรานะครับ หยุด คลิกได้สักช่องนี้แล้วเราก็คุมลากเลยก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ ปึ๊บ นักเรียนก็จะถูกหยุดทุกคนแบบนี้นะครับเช่นเดียวกันครับอันนี้ก็กำหนดหยุดให้นักเรียนด้วย ทำให้ครบถ้วนนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะตะกี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าเอ๊ะ ทำไมตอนคลิกอันเนี้ย มันมีเครื่องหมายตัวนี้ด้วยคืออะไรนะครับ อันนี้เราจะใช้ในกรณีที่ วันที่มีไม่ครบ 31 วัน ตัวอย่างเช่นเดือน มาแล้วครับ ตัวอย่างเช่นเดือนกันยายนนะครับ ในวันที่ 31 เนี่ยไม่มีเนาะ เวลาเรา เช็คเวลาเรียนเราทำเหมือนเดิมครับ บันทึกอันนี้เหมือนเดิมครับ นะครับ บันทึกเหมือนเดิม บันทึกตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ลากยาวมา กำหนดวันหยุด ให้ครบถ้วนนะครับ แต่เพิ่มตรงนี้ครับ เพิ่มตรงให้ขีดแดดตรงที่ไม่มีวันที่ 31 นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ และเช่นเดียวกันนักเรียนที่มาเราก็ไม่ต้องไปเช็คอะไร เราเช็คเฉพาะนักเรียนที่ขาดลาป่วย และอย่าลืมนะครับ วันหยุดก็เช็คหยุดแบบนี้ให้นักเรียนด้วยนะครับ ลากลงมาเลยครับ เหมือนเดิมเป๊ะเลย นะครับทำทุกช่องที่มีวันหยุดและเพิ่มตรงนี้ครับ ขีดแดดเช่นกันครับ แดดเช่นกันครับ สัก2คน เสร็จแล้วก็คุม ลากลงมาครับ นะครับ อันนี้ก็คือถือว่าครบถ้วนแล้วเพื่อที่การคำนวณในเรื่องของวันมาวันขาดลาป่วยนะครับ จะได้ถูกต้องนะครับทำไปทุกเดือนทุกเดือนเช็คให้เป็นปัจจุบันนะครับ จนครบตามเดือนที่เรากำหนดนะครับ เช่น ปีการศึกษานี้เราเรียน 10 เดือนถึงเดือนเมษาเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างนะครับ เราก็เช็คให้จนถึงเดือนเมษานะครับ สิ่งเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ ปริ้นนะครับ และเข้าเล่มส่งวิชาการและงานทะเบียนงานวัดผลนะครับ โดยที่เราจะปริ้นมีอะไรบ้างนี่ครับ ให้ครูปริ้น จำนวนข้อมูลนักเรียนนะครับนี่ครับ ปริ้นข้อมูลนักเรียนจะมีอยู่ 3 หน้า นะครับ ปริ้นออกไปเลยนะครับ ปริ้นแต่ละเดือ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 นที่เรามีการเรียนการสอน นะครับ นะข้อต่อไปคือปริ้นสรุปเวลาเรียนทั้งปี สรุปเวลาเรียนตรงนี้นะครับ จะคำนวณให้เราอัตโนมัติครับ เราไม่ต้องไปทำอะไร นะครับ ต่อไปครับ ค่านิยม 12 ประการ คุณลักษณะมันพึงประสงค์ อ่านคิดวิเคราะห์ ตรงนี้ไม่ได้อยู่ในนี้ แต่ว่าเราจะต้องปริ้นแนบไปปริ้นจากไหน คือไปปริ้นจากโปรแกรมปพ.6 ของครูประจำชั้นนั่นเองปริ้นและแทรกเรียงตามลำดับครับ ขออนุญาตกลับมาตรงหน้า home ครับ เรียงตามลำดับนี้ครับ โอเค เข้ารูปเล่มส่งงานวิชาการเป็นที่เรียบร้อยครับ ถือว่าเสร็จสิ้นการทำปพ.4-1 นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ